ไปโรงเรียน อยากรู้ว่าเขียนว่ารักยังไง เธอช่วยสอนหน่อยได้ไหมใจใจใช่บ่อยเหลือเกิน ไม่ชอบคณิตคิดแล้วปวดหัวภาษาอังกฤษทั้งและกสีแต่อลวีเชปคอนเอสโกคำลิกจิก็ได้แต่ love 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 you Don't call me baby if you're not my daddy. Oh, please call me honey, 'cause I'm your bee. Don't call me sweetie if I'm not your candy. Oh, please come to party with you and me, you and me.
โอ้
ค่ะ
ยเพราะมากเลย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะคะ แล้วก็อยู่กับพิธีกรคนดีคนเดิมค่ะ มิ้นท์ The Glass Girl ค่ะ เย้ แล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะ กับน้องๆวง
UREKA ค่ะ
เย้ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เบย่าค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ โลมาค่ะ สวัสดีค่ะ เบลล่าค่ะ สวัสดีค่ะ เจน่าค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ เคสค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะ
เย้ มีอีกหนึ่งคนหายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ใหญ่ของเราชื่อว่าเจด้านั่นเอง
อ่า เย้ พี่พี่ติดภารกิจใช่ไหมคะ
ใช่ติดสอบวันนี้อดมาด้วยเลย
ใช่ค่ะ
เออ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้สาวๆ มาช่วยกันขายเพลงนี้กันดีกว่าสำหรับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าอะไรนะคะ
เพลงใหม่ของเราชื่อว่า
Love
Love
เย
School
School
้สำหรับเพลงนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นซิงเกิลที่ สาม ซิงเกิลล่าสุดของพวกเราเลย
ค่ะ
นี่มันมีความยากง่ายอะไรยังไงเราชอบอะไรยังไงบ้างกับเพลงนี้
จริงๆก็ชอบที่แบบว่า เนื้อหาของเพลงด้วยชอบไปโรงเรียนอยากไปเจอเธออะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบท่าเต้นด้วยเพราะว่าท่าเต้นมันมาก
โอ
ใช่
้ มันยากไหมคะสำหรับเพลงนี้แตกต่างกับเพลงก่อนๆที่ผ่านมาไหม
ก็ ยากยากค่ะ ก็ค่อนข้างยากขึ้นแต่ว่าก็ยังทุกคนก็ยังสามารถเต้นตามกันได้นะคะ
นี
ใช่ค่ะ
่ ฝึกนานไหมเพลงนี้
ประมาณ ก็
ประมาณ
นานอยู่
นานอยู่ใช่นาน
ประมาณสองสามเดือน
อ๋อ โอ
อืมใช่ค่ะ
้ว้าวและสำหรับ Love School นี่คือจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับการที่เราชอบไปโรงเรียนแล้วเราก็ไปเจอคนที่ใช่เหรอ
อ่า
ค่ะ
หรือว่าประมาณประมาณยังไงเนี่ยเราลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆมันก็ในเนื้อเพลงเลยเนาะเจน่า
ใช่ใช่ค่ะก็จะประมาณว่าแบบเออเราอะอยากไปโรงเรียนเพราะว่าอยากไปเจอเธอคนนั้นอะไรประมาณนี้
อ
เป็
ื
ใช่ค่ะ
นรัก
ม
เป็นแนวแบบ
ไวยใส
รักไว้สายอ่าใช
Puppy Love
่
โอ้ย
Puppy Love ใช่
ก็คือแบบยิ้มได้ทุกวันเพราะว่าได้เรียนกับเธออะไรอย่าง
โอ
ใช
เงี้ย
้
่
ตอนนี้พี่เขินแล้วล่ะ <laughs> คือคือรู้มาว่าเด็กๆยังอายุน้อยมากๆ แล้วก็แบบ
ค่ะ
มันเป็นอุปสรรคของเราไหมในการที่จะสื่อสารเพลงนี้ออกไปในเรื่องแบบ Puppy Love อะไรอย่างเงี้ย เรามีการทำการบ้านในส่วนนี้ยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆก็ตอนแรกเราก็ต้องอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ตีความแต่ละแบบแต่ละประโยคแต่ละบรรทัดว่า
ใช่
เอ่อประโยคนี้มันเป็นยังไงแล้วเราก็ลองนึกภาพตามสถานการณ์ในเนื้อเพลงนั้นอะไรอย่างนี้
อืม อืม
พยายามทำความเข้าใจ
ใช่แบบท่อน pre-hook แบบรถติดเช้าได้ทุกวันเราก็ต้องนึกแบบอ๋อเรารถติดอยู่นะอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า
<laughs> เราแบบอยากไปโรงเรียน
ใช่พยายามนึกภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากไปหาเธอแล้ว
ใช่
แล้วอย่างนี้สมาชิกทุกคนเนี่ยมีตำแหน่งของตัวเองไหมคะ แบบเป็นเมนร้องเมนเต้น
มี
มี
ค่ะ
ในใครเป็นเมนร้องบ้าง
อยู่ค่ะ
หนูแล้วก็เจด้าค่ะ
อ๋อแล้วเขียนก็จะเป็นเมนเต้นใช่ไหมแต่ไปดู
ใช่ ใช่
ใช่
เอ็ม วี มาคือทุกคนเต้นเก่งหมดเลยอะ เออแบบว่าเต้นกันแบบพร้อมเพรียงมาก
ขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ก็คือแต่ละคนผ่านการฝึกที่หนักมาพอสมควรไหมคะ
อ๋อ ใช
ค่
่
ใช่
ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
แต่ละคนรวมตัวกันยังไงดีกว่า อืม
จริงๆแบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะ
เราก็มีการออดิชั่นมา บางคนก็เป็นเพื่อนกันมาอยู่
อืม
แล้วก็ชวนกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
โอ้
ใช่ค่ะ
คือเป็นระดับประเทศเลยไหมคะ มีการแบบว่าผ่านการฝึกหรือการออดิชั่นแบบไปมีโชว์หรือว่าชนะการแข่งขันอะไรมาไหมพวกเรา
เคยค่ะ
ใช่ก็เราก็เคยแข่งมาอะไรอย่างนี้ด้วย
บางคนจะเป็น คนที่เคยแข่งเต้นมา
อืม
ใช่ค่ะ
พอรวมตัวกันเป็นเด็กๆนี่รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกไหม
สนุกมากค่ะยิ่งแบบบางคนแบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมันก็
สนุกมากๆเลยค่ะ happy มาก
อ๋อ
จะเข้ากันได้แต่พอมาเจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็พร้อมเปิดรับแล้ว
อืม
ๆทำความรู้จักใช
แบบแต่ละคน friendly ก็
อ๋
่
ใช
เข้ากันได้
อ ใคร่เงียบสุดในวง
โอเค จากสัมภาษณ์ตอนนี้ก็คือนิ่งๆแล้วนะ
อ๋อ จริงเหรอ คือเราเป็นคนแบบ ยังไงคะ แบบว่าทำไมเราถึงแก้ตัวหน่อยว่าเราเงียบจริงๆไหม
ก็ก็ก็บางครั้งก็เงียบค่ะบางครั้งก็พูดมากค่ะ
อ๋อ
หนูคิดว่าไม่น่า
แล้วแต่วันค่ะแล้วแต่วัน
อ๋อแล้วแต่วัน
จริง
แล้วคือข้างหน้านี้จัดมาแล้วว่าต้องพูดเยอะแน่นอน ถ้าพี่ถามอะไรไปคือตอบได้
ไม่ค่ะ ก็
ได้
ได้ใช่
โอเค รู้เรื่องเพลงแล้วมาคุยถึงเรื่อง เอ็ม วี กันหน่อยดีกว่า
อ่
ได้
เห็นว่ามีการไปถ่าย
าได้เลย
เอ็ม วี กันที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเล่าให้ฟังหน่อยว่าตัว เอ็ม วี เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห เอ็ม วี นี้ก็ถ่ายที่โรงเรียนเลยค่ะแล้วเป็นโรงเรียนของหนึ่งในสมาชิกเราด้วยก็คือเจด้า
อ่
ค่ะ
ใช่
ก็ไปสถานที่มันก็เข้ากับในเพลงอะนะ
เป็นโรงเรียนมสวองคารักษ์ค่ะ
เป็นโรงเรียน
อ๋อ
ก็แบบมีฉากต่างๆ ในห้องเรียนหน้าเสาธงอะไรอย่างนี้ ตอนแรกแบบเปิดมาด้วย วิ่งวิ่งรีบไปไหนไม่รู้สักอย่างอาจจะรีบไปเจอเธอ
เอ้ย
รีบไปเจอให้ทานอะไรแบบนี้
เออน่ารักมากๆ
ใช่
แล้วตอนถ่าย เอ็ม วี เรามีอุปสรรคอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็ร้อน
ร้อน
ร้อนค่ะ
เราถ่าย
ใช่
ถ่ายทำกัน
เอาดอ
อ๋อ กี่ชั่วโมง
ก็ทั้งวัน
ทั้งวัน
ทั้งวันเลย
ตั้งแต่ตีห้าประมาณเนี้ยค่ะ บางคนก็ตื่นเร็วกว่านี้
โอ้
ใช่
วันนั้นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกด้วยแต่ก็ไม่ตกเพราะว่ามันเป็นใจให้เรา
เออ ก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหมโห
ใช่ ค่ะ
น่ารักมากคือไปดูแล้วแบบประทับใจแต่ละคนคือเต้นเก่งร้องเก่งจริง ๆ เมื่อกี้ฟังสดก็คือ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเย้โอเคไหนๆก็รู้จักน้องๆมาพอสมควรแล้วเราจะมาเข้าสู่ช่วงแรกของรายการกันเลยนะคะเย้มาช่วงที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นช่วงปล่อยหมัดฮุก เรารู้สึกว่าในชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดมาเลย เรามีเรื่องราวอะไรบ้างที่เราอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนแบบมันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ อยากจะเล่ามากๆมา
ทีละคนเลยไหม
ทีละคนเลย
ทีละคนเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห หนูก่อนเลย คือถ้าเกิดว่าแบบทั้งชีวิตประสบการณ์มาจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สอบเข้ามหนึ่งได้โรงเรียนที่อยากค่ะ ใช่ประมาณนี้แล้วก็ถ้าแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับในวงอย่างเงี้ยก็ล่าสุดเลยค่ะซิงเกิลที่เรากำลังแบบแอบมุมมิบทำกันอยู่อ่ะเราก็ได้มีการ collab กับพี่ Wonder Frame ด้วย ซึ่งเป็นแบบความดีใจของทุกคนมากๆ ใช่พวกเราตื่นเต้นมากๆ อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วเราก็ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วด้วย
ว้าวโอ้โห
ใช่
spoil ขนาดนี้ต้องรอติดตามกันแล้วนะคะทุกคน
ถูกต้องอ่ะต่อไปโลมา
เย้
ความประทับใจในชีวิตของหนูแบบความสุขของหนูเลยนะ ก็คือหนูได้เป็นส่วนหนึ่งของวง UREKA ได้ยิ้มไปด้วยกันได้ร้องไห้ไปด้วยกันกับ UREKA หนูดีใจมากเลย ที่ออดิชั่นผ่านมาได้ แล้วก็รักทุกคนมากเลยนะคะ
น่ารักมาก มาคนที่สามค่ะ
ก็คือที่ผ่านมาที่หนูได้เข้ามาในวง UREKA ค่ะ เอ่อทาง ไอ จี ของวงก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆ แบบว่าจนเยอะมากๆ แล้วก็แบบว่ารักยูริทุกคนจนตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกแล้วค่ะ ใช่ หนูดีใจมากๆ ใช่
ว้าวสุดยอดมากๆ เพราะน้องๆ น่ารักไง เดี๋ยวพี่จะไปเป็น เอฟ ซี ด้วยนะ น่ารักจริงๆ ใช่จะสมัครแล้วนะคะ เปิดรับด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เย้มาคนต่อไปค่ะ
อ่าก็ถ้าเป็นเรื่องแบบดีใจในชีวิตหนูนะคะ คือหนูอะเป็นคนที่แบบชอบสัตว์มากๆเลย แล้วหนูก็ได้เลี้ยงหมาหนูก็ดีใจมากๆ อันนี้คือดีใจที่สุดแล้ว เพราะว่าหนูแบบอยากได้มานานมาก ใช่แล้วก็ถ้าเป็นแบบเรื่องในวงนะคะ ก็แบบหนูตอนเนี้ยค่ะใน ไอ จี UREKA ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยพูดติด เอ้ยไม่ใช่
ได้เลยค่ะ
อันนี้ <laughs> ยอดวิวครบ สองร้อย ล้านวิวแล้ว
โอ
ตอนนี้ในทาง
้
เย
Instagram UREKA ค่ะ
้
ว้า
ใช่ยอดวิวครบแล้ว
ว สุดยอดมากเลยโอ้โหน่ารักมากไปค่ะ
น้องเชสของเรา
ถ้าทั้งชีวิตของหนูนะคะ มีความสุขที่สุดก็น่าจะมีเพื่อนที่เข้าใจทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ
อื
โอ้โหซึ้งจัง
ม ซึ้งไหมซึ้งไหมเพื่อนซึ้ง
ซึ้งซึ้งมาก
ซึ้งเลยไหมซึ้งเลย
อืมอืมอืม
ส่วนในวงนะคะ ดีใจที่ได้รับรางวัลศิลปินดีเด่นกันทุกคนเลยค่ะ
โอ
ใช่ล่าสุด้เราก็เพิ่งไปรับกันมาเลย
ว้า
รับรางวัล
วสุดยอดมากเยี่ยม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 มาคนสุดท้าย
อ่า แรปเปอร์แรปเปอร์
เออ
สำหรับหนูก็คือเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีใจที่สุด <laughs> ก็คือได้พบเพื่อนทุกคนแบบ
อืม
มีความสุขไปด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันค่ะ
ซึ้งอีกแล้ว
ซึ้ง
ร้องไห้เลย ซึ้งอีกแล้ว
เออคือก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนแล้วก็ได้อยู่
น้ำตาไหลเลย
ใช
ในวงนี้ด้วยกันใช่ไหมโห
่ ใช่
ขาดอีกหนึ่งคนมากอยากจะรู้มากว่าคนนั้นเขาจะรู้สึกยังไง
อ่ะเจ็ด
<laughs> ครั้งหน้าต้องลากมาแล้วนะคะ
ได้ค่ะมาแน่นอนมาแน่นอน
เออเดี๋ยวเราจะได้มากันครบเต็มวงอีกครั้งเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคถึงฮุกที่หนึ่งไปแล้วเราจะมาเข้าสู่เรื่องเศร้าๆบ้าง
โอ้โห
เห็นเด็กๆยิ้มสดใสเนี่ยมันต้องมีเรื่องในใจบ้างแหละสำหรับฮุกที่สองนะคะก็จะเป็นการโดนหมัดฮุกเราแบบเรื่องราวอะไรที่เราเจ็บจุกมากแล้วมันก็เสียใจอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง
หนูก่อนใช่ไหม <laughs> ก็คิดไม่ออกเท่าไหร่ เพราะแบบปกติพวกเราก็ก็ร่าเริงกันอยู่อะไรอย่าง
ใช
เนี่
่
นี้ใช่
ย
ก็อาจจะไม่ได้มีมุมที่แบบเศร้าซึมขนาดนั้น
มีความสุข
แต่
ตัวสีฟ้า
สำหรับหนูเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบหนูแบบคิดมากอะไรอย่างนี้ แล้วก็นอยเวลาแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีเต้นไม่ทัน
อืมอืม
หนูก็จะแบบนอยๆนิด
อืม
ใช่ ต้องเครียดหน่อยอะไร
นึงแต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่ดีคอยให้กำลังใจก็เลยแบบว่า
<laughs>
เออมันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแบบกำลังจะนี้ปุ๊บเพื่อนลากขึ้นมาเลย
อ๋อ
เออ
ใช่
เราไม่มีทางได้ซึม
ใช่ค่ะ
เพื่อนจะดึงเราทันที
ยังไม่ทันได้ซึมเลย
บางทีซึมอยู่แบบ เออเล่นมุกหนูก็เอาคำเฉย
อ๋ออุ้ยก็ดีนะมีเพื่อน
ประมาณนี้
support ตลอด
ใช่ค่ะ
เอ้ย
ลงมา
ก็เรื่องที่หนูค่อนข้างเศร้ามากๆเลยนะคะ ก็เป็นตอนแรกเนี่ยวง UREKA ของเรามีกัน เก้า คนค่ะแต่ว่าเราได้เดบิวต์แค่
อืม
เจ็ดคน
ใช
อ
ก็ค่อนข้า
ืม
่
งเศร้าเลยตอนนั้นทุกคนก็เสียน้ำตากันอยู่เศร้ามาก
อื ม ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้กัน เก้า คนเลยแต่ว่าเราได้เดบิวต์แค่
อืม
เจ็ด คนค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีแบบ
มแต่อย่างน้อยเพื่อนๆก็ได้รู้ว่าเราคิดถึงแล้วก็แบบหวังดีอยากจะให้เพื่อนได้มาอยู่กับเราในวงด้วยเนาะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็รักเพื่อนทุกคนตรงนี้แล้วก็เพื่อ่นตรงนู้นด้วย
รักเสมอเนาะ นี เย้
เพื่อนน้องนูนด้วย
น่ารักมาก
ต่อไปเบลล่า
ไปค่ะ
ก็เรื่องที่น่าเศร้าของหนูก็ หนูเป็นคนชอบสัตว์เหมือนกันค่ะ ก็คือตอนนั้นหนูไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวประมาณสี่ห้าวันแล้วก็กลับมาบ้านน้องหมาตาย
อืม
ใช่ค่ะ ก็คือน่าเศร้ามากๆแล้วน้องแบบว่า
เออโหไม่อยากจะลงลึกเลยเดี๋ยว
ร้องร้องไห้กันหมดเลยทั้งบ้านเลยค่ะ
อืม
พี่พี่เบย่าก็ร้องไห้
อืม โอ
ใช่ค่ะ
้เสียใจด้วยนะคะ โอเค มาคนต่อไปค่ะ
อ่าค่ะก็คือเพลงเพลงใหม่ใช่ไหมคะที่จะ collab กับ Wonder Flame เนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมด้วยค่ะเพราะว่าหนูติดสอบเข้ามหนึ่ง
อ๋อ
ใช่หนูก็เลยแบบเออยังพักไว้ก่อนยังไม่ได้มาร่วมด้วยแต่ว่าหนูอะอยากร่วมมากๆเลยเพราะว่าเป็นเพลงที่จะได้ collab กับ Wonder Flame ด้วยใช่หนูก็แบบ
โอ้ไม่เป็นไรเนาะ
เสียใจแต่แบบเพื่อนในวงก็ให้กำลังใจกันปลอบใจกันใช่หนูก็เลยแบบเออหายดิ่งเลยหายท้อเลยใช่
นี่ อืม ก็เป็นเอาใจช่วยเรื่องการสอบก่อนดีกว่าเนอะโอเค
ใช่
มาคนต่อไปค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีบางครั้งนะคะที่เราไม่เข้าใจกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ
อืม แอบถามได้ไหมว่าเรื่องไหนที่เราแอบไม่เข้าใจกันบ้าง
บางครั้งมันก็จะมีการทะเลาะกันเบาๆแต่ว่าอย่างน้อยเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เบา
เบาเบาเบาๆ
เบา
ๆเบาๆยังไงเบาๆยัง
เท่ากับ
เบาๆเท่ากับ
ไง
เท่ากับก็น้อยๆอะไรอย่างนี้
อ
<laughs> มี
แล้วก็แบบ
ืม
น้อยๆกันบ้าง
บางทีความคิดเห็นทัศนคติไม่ตรงกันแต่เราก็พยายามเคลียร์กันในทุกครั้งที่แบบว่าเออทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างนี้
เข้ากันได้
อื
แล้วก็จะคุยกันอะไรอย่างนี้
มนี
สุดท้ายก็เข้าใจ
่
ๆใช
กันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
่
มีผู้ไก่เกลี่ยไหม
จะเสียน้ำตา
ใครเป็นหัวหน้าวงมีหัวหน้าวงไหมคะ
หนูค่ะ
อ๋อ
อ่าว่าแล้วแสดงว่าเราต้องเป็นคนไก่เกลี่ยน้องๆหรือเปล่า
หนูนี่แหละค่ะมีปัญหายอยอยอย
อ้าว
ใช่นะ
ก็แบบ
พี่ใหญ่ค่ะพี่ใหญ่พี่ใหญ่ช่วยเคลียร์
เออ
เราก็จะแบบไม่รู้แบบเหมือนเปิดอกคุยกันใครมีอะไรก็พูดเลยอะไร
พี่ใหญ่
อื
ประมาณนี้
จะเป็นพี่ใหญ่ที่ช่วยพี่ใหญ่ไม่มา
ม อ๋
ใช่เป็นพี่ใหญ่ที่
บางวันก็ใช้การ
อ
คอยเคลียร์ตลอด
แบบคุยกันอะไรแบบนี้
อืมดีมากดีมากเวลามีปัญหาเราต้องเคลียร์กันเนาะเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
สวัสดีพี่ใหญ่
ใช
เอ๊มา
่
ข้อสุดท้าย
ส่วนของหนูก็เรื่องคล้ายๆน้องเบลล่าเลยเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงของหนูเหมือนกัน
อืม
หนูเลี้ยงนกแล้วแบบพอครั้งสุดท้ายอ่ะคือหนูกลับมาจากเที่ยวแล้วหนูแบบไม่เห็นเขาแล้วอ่ะคนที่บ้านเขาบอกว่าน้องแบบเสียไปแล้วแล้วหนูเสียใจหนักมาก
อืมอืม อืมเป็นเป็นนกตัวแรกไหมคะเป็นสัตว์ตัวแรกไหม
เหมือนกัน เอิมนกที่บ้านหนูเยอะ
เกือบจะยี่สิบตัว
เยอะมาก
อ๋อโอ้โห
สีเขียวสีฟ้ามี
เคยไปค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ใช่ตัวแรกแต่ว่าเหมือนแบบเป็นแบบ
หมด
แรกๆเหมือนกันที่เลี้ยงมาก็เลยแบบเศร้าซึมผูกพันมากตัวนั้นคือเศร้าซึมสุดๆอะตอนนั้นอะ
อืมผูกพันอย่างนี้ใช่ไหม อืม
เขาสนุกแล้ว
เออเด็กๆคือชอบสัตว์กันเยอะนะหลายคน
ชอบมากค่ะ
อืมโอเคมาครบแล้วทุกคนมาถึงฮุกสุดท้ายของเรานะคะเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยโชว์ความสามารถในการร้องเพลงนี่
โอ้โห
เราแอบเตรียมน้องๆไว้แล้วว่าอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยคิดมาว่าเราอยากร้องเพลงอะไรที่เป็นเพลงของคนอื่นขอคนละหนึ่งฮุกแล้วก็เหตุผลทำไมถึงเลือกเพลงนี้
หนูว่าเราเริ่มจากข้างหลังกันดีกว่าไหมคะ
เออ
เอาเลย
ได้เลย
เออหนูว่าเริ่มจากข้างขวาของหนูดีกว่า
ข้างขวาข้างขวา
เราจะช่วยกันอย่างนี้แหละ
เอาเลยเอาเลยทุกคน
Oh my god
Oh my god Oh my god
โอเคหนูเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับได้เลยค่ะ
Oh my, oh my god, yes, so nice, so nice. I was really hoping that it will come true. Oh my, oh my god, 참 예쁘리야 asking that about what I should do.
โอ้ ว้าวน่ารักเลย
เจ็บคอนิดหน่อยแต่ก็
เพราะมากค่ะพี่รับประกันเพราะมาก
ฮันนี่มาร้องเพลง
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาคะ
เพราะว่าแบบความหมายมันน่ารักดีค่ะใช่ก็เหมือนแบบเราแบบแอบชอบอะไรอย่างนี้แอบชอบใครคนนึงอยู่แล้วก็เป็นเพลงของนิวจีนด้วยค่ะใช่
อืม อืม อ๋อ หนูเป็นมีเขาเป็นไอดอลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาน่ารักมากๆเลยแล้วก็แบบ
อ๋อ
outfit การแต่งตัวอะไรแบบนี้น่ารักมากๆเลยค้่ะ
โอ ว้าว เพื่อนเปิดมาดีมากเลยข้างหน้ากดดันไหมคะ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเราจะไล่ข้างบนให้หมดก่อน แล้วเราจะลงมาข้างล่าง
ไม่ต้องถึงข้างหน้าก็กดดันละค่ะ
<laughs> มาที่คนต่อไปเลยค่ะ
อ่า
If you could see that I'm the one who understands you, been here all along, so why can't you see? You belong with me. You belong with me.
ว้าว
ชอบความหมายเหมือนกัน ชอบมาก
อ่าชอบความหมาย
ชอบมากชอบชอบมากนี่ชอบเสียงเคสด้วย
ชอบความหมายค่ะ ชอบความหมายค่ะชอบมากรักเลย
เออคือตอนร้องอะพี่สัมผัสได้เลยว่าชอบจริงๆ เออเออน่ารักมากเลย โอเคมาข้อที่สามเลยค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นละ
ตื่นเต้น I would never fall in love again until I found her. I say I would never fall unless it's you I fall into. I was lost and in the darkness, but then I found her. I found you.
โอ้โหเขินแล้วอะตอนนี้คือฟังแล้วเขินเลย เราก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมเพลงนี้
ชอบเพลงนี้มากมันคือแบบเพลงรักหวานๆนี่
เอ๊ะ
อุ๊ย
ชวนเขินเลย
จะไม่รักใครจนกว่าจะเจอเธอ
จะมีอ่าจะไม่รักได้ไงเสียงเพราะขนาดนี้เออโอ้โห
วาย
ข้างบนเขาจริงจังมากเลยนะ
อุ้ยด้านล่าง
ทำทำเนียนก่อนค่ะ
ด้านล่างจริงเจ้า
จิงโจ้ ไหนขอจิงโจ้ร้องซิจิงโจ้ร้องเร็ว
โจ้ค่ะ จิงโจ้ร้องอ่ะจิงโจ้ก่อนเลย
อุ้ยมันต้องไล่มาสิมันต้องไล่มา
อ๋อต้องไล่ต้องไล่ละโอเคมา
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว ของหนูจะเป็นเพลงเกาหลีค่ะ
ค่ะได้เลย
อ่า
No, I believe la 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 푸르는 노래 자꾸 자꾸 찾아 헤매이던 그대와 마음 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 사랑 be my only love.
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ชอบตอนสุดท้ายมันแบบเบาแล้วก็ดัง
อ่ะอ่
ไม่แบบ
เบาแล้วก็ดัง
า
จริงๆอะหนูอะได้ฟังเพลงนี้เมื่อนานมาแล้วแล้วแบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้ยินในวิทยุค่ะหลังจากอาทิตย์ที่แล้วมาก็เลยเปิดทุกวันเลย
อืม อ๋ออ๋อ
<laughs> จนร้องได้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเก่งมากโอเค
ขอบคุณค่ะอ่ะต่อไปจิงโจ้จิงโจ้
อ่าต่อไปไปละ
จิงโจ้แล้วจิงโจ้โชว์แล้ว
จิงโจ้จิงโจ้แล้ว
เพลงที่หนูจะร้องนะคะ เป็นเพลง Thousand Year ค่ะ
อืม
มาเริ่มเลย
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I loved you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I loved you for a thousand more.
เอ๊
พอมาก
ไม่จิงโจ้เลย
จิงโจ้ของเราไม่จิงโจ้เลย
เรา เขาเป็นเมนแรปนะแต่วันนี้พอได้มาแบบได้ฟังเขาร้องเพลง
เอ้ย ว้าวโห
ว้าว
มากความสามารถจริงๆ พอมากเลือกเพลงนี้เพราะอะไรนะ
ค่ะ เพราะว่าเพลงเนี้ยนะเป็นเพลงที่ความหมายน่ารักมากเลยเป็นแบบเรายังรอเขาอยู่นะแล้วเขาแบบเป็นพัน
อืม
แล้วเขาหมดใจ
เท่าพันปีก็
เอ
เลย
จะแบบเป็นพันปีก็จะไม่หมดใจรักเขามากเลยไม่รักนะ
อ อ่าโอ้โห เออ
อันนี้อะไรคะทุกคน
อันนี้คืออะไรรักยูริ
ดูเขินเลยเขินเลยยูริ
เออเออน่ารักน่า
ทุกคน
เขินเลย
รัก
สามารถมาเป็นยูริของเราได้นะ
อ่
รักยูริอ่า
เราก็จะรักยูริแบบพันปี
ตกตก อ่
โดนตกโดนตก
เลยอ่ะ
า
เลิศเลิศเลิศ
มาคนสุดท้ายของเราแล้วใช่
อ้าว
ไป
อยู่หมื่นปี
ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเล็กน้องเล็กของเรา
เอ้
หนูขาสั่นแล้วอ่ะ
ย
น้องเล็กก็คือเอ่อเพลงที่หนูจะร้องวันนี้ก็คือ Bedroom ค่ะ
อ่า bedroom
You're crying in your bedroom, 'cause I'm gonna love you, which I never met you. Don't know what you've got until it's gone. You're crying in your bedroom, easy to forget you. Done this to yourself, and now I'm gone. Now I'm celebrated. My God, I bet you hate it. I can't believe I waited for you for so long. You're crying in your bedroom, 'cause I'm gonna love you, which I never met you. Don't know what you've got until it's gone.
โอ้
อุ้ย
มาทั้งเพลงเลย
โอ้โห
เพราะมาก
ไม่มักแน่เลยอ่ะร้องเพลงเพราะมากเลยคือทุกคนเก่งมากๆ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีความสามารถมากๆ
ขอบคุณค่ะ
โห คือไปไม่เป็น คือหลงรักแล้ว เดี๋ยวพี่จะไปเป็น เอฟ ซี
หลงรักเลย
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้แล้ววันนี้ เขิน <laughs> เขินมาก คือดีใจมากๆที่ได้เจอกับน้องๆทุกคน คือแอบไปดูมาแล้วแหละ แต่ละคนคือเก่งมาก แล้วก็มีความสามารถมากๆอยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ติดตามน้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยอะๆนะคะ เย้
ค่ะ
มาถึงสุดท้ายจริงๆแล้ว
ก้า
เดี๋ยวจะให้สาวๆฝากผลงาน ฝากเพลงใหม่กับแฟนๆหน่อยค่ะ
อ่า
ได้ค่ะ ก็
ไหน
มามา ก็สามารถติดตามพวกเราวง UREKA ได้นะคะ มีหลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี นะคะ Instagram UREKA Official หรือว่าจะเป็น YouTube UREKA Official เหมือนกัน แล้วก็ TikTok กับแฟนเพจ Facebook นะคะ UREKA World นั่นเองอ่า
ใช่ มีหลายช่องทาง
ใช่แล้วเราก็มี broadcast ใน ไอ จี ด้วย อยากให้ทุกคนเข้าไปเป็นยูริ
อืม
อ่าเข้าไปคุยกัน
อ่าใช่แล้วก็เดี๋ยวให้เรามาฝากเพลงใหม่ของพวกเรานะคะ
ค่ะ
เพลงใหม่ของพวกเรานะคะ ก็จะเป็นซิงเกิลล่าสุดละกันเนาะเป็นเพลง Love School อยากให้ทุกคนเข้าไปแบบปั่นวิวนิดนึงอะไรแบบนี้แล้วก็ทุกคนถ้าเกิดทุกคนอยากฟังเพลงเราสามารถฟังได้ไง
อยู่ใน
Spotify Apple Music แล้วก็ iTunes
อ่า
เอ้ยไอไอ iTunes
อื
iTunes iTunes แล้ว
ม
ได้แล้วค่ะ
อืม อ่า
นะ
ก็คือถ้าใครสามารถ เอ้ย ถ้าใครอยากฟังเพลงที่ผ่านมาของเราก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ UREKA Official เอ่อ
ใช่
ซิงเกิลของเราจะมี I Be With You จ้องตาแล้วก็ Love School ที่เป็นซิงเกิลล่าสุดค่ะ
เย
ใช่ค่ะแล้วก็
้แล้วสำหรับเพลงนี้มี challenge ไหมคะ
challenge เป็น
แบบว่ามีท่าเต้นอะไรที่มัน
Dance Challenge
ใช่แบบง่ายๆให้กับแฟนๆได้เต้นตามเดี๋ยวเรา
อ่า
จริงๆก็ไปเล่นแผ่นเสียงของเราได้นะคะใน
มีไหมคะ อืม
ใช่ค่ะ
ไอ จีแล้วก็ติด แฮชแท็ก Love School UREKA ด้วยก็ได้
นี่เด็กๆจะเข้าไปดูเองไหม
อืมใช่เลย
UREKA
ก็ก็เข้าไปดูแล้วเราก็
เอ๊ะ
เข้าไปดูเลยเข้าไป
สองสอง
อ๋
ดู
ตลอด
อน่ารักมากๆแสดงว่ามันไม่ได้มีท่าเต้นแบบเป็นเฉพาะของ challenge ใช่ไหมแต่ว่าเป็นท่าเต้นจริงๆ
ใช่เป็นท่าเต้นจริง
ใช่ไหมอ๋อเราเต้นไว้แล้วเนาะ
ไม่ยาก
เออไม่ยากโอ้โห
ๆไม่ยากไม่ยากเลย
ไม่ยาก
พี่เชื่อจากน้ำเสียงแต่ละคนว่าไม่ยากแหละเนาะ
ไม่ยากเลย
อ่าก็ให้ทุกคนเข้าไปเล่นกันเยอะๆแล้วก็ฝากน้องๆ UREKA ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะร้านอาหารแซ่บอินดี้ค่ะ ซี เอ็ม ซี Music กองไทยทำด้วยใจนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เรามีโอกาสมาคุยกันใหม่เนาะแล้วก็
ได้
ฝากทุกคนนะคะติดตามน้องๆแล้วก็พวกเรานะคะผ่านช่อง Banana Max ที วีเรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะคะแล้วก็ครั้งหน้าจะไปเจอกับใครก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนนะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
UREKA สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เดี๋ยวครั้งหน้า